เอ็ม ที วี Video Music Award เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ ภาพบรรยากาศงานพรมดำนะคะ ไฮไลท์ก็คือสี่สาว BLACKPINK ค่ะ งานนี้สี่สาวมาในลุคเซ็กซี่ รับลมร้อนธีมสีดำ หลังจากงานเริ่มนะคะ พวกเธอก็เริ่มเดินหน้ากวาดรางวัลไม่หยุดทั้งที่เป็นการมาร่วมงานเป็นครั้งแรกนะคะ ก็คว้ารางวัล Best Metaverse Performance จากการร่วมงานกับเกม พับ จี ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นเวทีแสดงเพลง Pink Venom เป็นการแสดงครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกานะคะ แม้กระทั่ง Taylor Swift คือ Taylor Swift อะโยกแล้วก็พยายามที่จะร้องเนื้อเกาหลีไปด้วยนะคะ และความปังยังไม่จบเมื่อเขาประกาศรางวัล Best K-pop ปรากฏว่าลิซ่าลลิษา มโนบาล ได้รับรางวัลในสาขานี้ไปนะคะ เธอชนะในเพลงลลิสานั่นเอง เอาชนะคู่แข่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวง บี ที เอส Stray Kids Seventeen Twice และก็ ITZY ค่ะ ก็ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปิน K-pop เดี่ยวคนแรกที่ได้ผ่านเข้าชิงรางวัลนี้ และไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าเหล่า Blink โดยเฉพาะแฟนเพลงผลงานในประเทศไทยเนี่ยภูมิใจกับเธอมากขนาดไหน มาดูในส่วนของรางวัลใหญ่ ๆ กันบ้างนะคะ Groove of the Year ตกเป็นของวง บี ที เอส ค่ะ ส่วนรางวัล Push Performance of the Year เป็นของบอยแบนด์วง เซเว่นทีน กับเพลง Rock With You ค่ะ